ค่ะในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงปิดเทอมใช่ไหมคะเป็นปิดเทอมเล็กของน้องๆหนูๆตอนนี้หน่วยงานภาครัฐค่ะก็เตรียมความพร้อมนะคะที่จะดูแลบุตรหลานของเราในช่วงเปิดเทอมที่จะใกล้มาถึงนี้ค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนนะคะภาคเรียนที่สองก็ขอให้คำนึงถึงผู้เรียนคุณครูบุคลากรในสถานศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะคะต้องร่วมกันสร้างความปลอดภัยสร้างความสุขในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาประชาชนไทยในทุกช่วงวัยโดยเน้นย้ำค่ะว่าสถานศึกษาจะต้องปลอดโรคปลอดภัยเรียนดีและก็มีความสุขค่ะปลอดโรคคืออะไรก็เตรียมความพร้อมนะคะเกี่ยวกับสวัสดิการต่างๆความปลอดภัยของน้องๆหนูๆแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาทุกคนขอให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงความสำคัญของการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมในด้านต่างๆทั้งเรื่องอากาศที่เปลี่ยนแปลงฝนตกน้ำท่วมหลากหลายพื้นที่ขณะที่บางจังหวัดอุณหภูมิก็ลดลงแล้วนะคะก็ขอให้เพิ่มความสำคัญในเรื่องของเครื่องนุ่งห่มเสื้อกันหนาวผ้าห่มหรือความพร้อมในห้องเรียนเพื่อรับมือสถานการณ์นี้ด้วยแล้วก็การหามาตรการต่างๆเพื่อช่วยเหลือในลำดับต่อไปรวมถึงโรคระบาดตามฤดูกาลคุณผู้ชมหรือการเจ็บป่วยตามสภาพอากาศต่างๆสิ่งสำคัญนะคะนั่นก็ต้องต้องดูเกี่ยวกับเรื่องความรู้เกี่ยวกับการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุต่างๆโดยเฉพาะในด้านของการปฏิบัติตัวเองนะคะในการดูแลเรื่องโรคระบาดต่างๆเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้มีความพร้อมในการดูแลตนเองในส่วนของสถานศึกษาก็ต้องเตรียมแผนรับมือในการดูแลปฐมพยาบาลสังเกตอาการของนักเรียนอย่างใกล้ชิดค่ะ
อันนั้นปลอดโรคนะครับมาดูปลอดภัยบ้างครับซึ่งกระทรวงศึกษาธิการก็ได้กำหนดมาตรฐานมาตรการสำคัญในการรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆครับโดยสถานศึกษาทุกแห่งเนี่ยต้องมีมาตรการและแนวทางการรักษาความปลอดภัยของนักเรียนในสถานศึกษาทุกรูปแบบนะครับอย่างเช่นมาตรการป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุโดยเฉพาะอุบัติเหตุจากอาคารเรียนอุบัติเหตุจากการเดินทางไปกลับระหว่างบ้านและสถานศึกษาอุบัติเหตุจากการพานักเรียนไปศึกษานอกสถานที่และมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคมครับโดยใช้มาตรการสามปครับก็คือด้านของการป้องกันการปลูกฝังและการปราบปรามเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้นซ้ำแล้วก็ให้ทุกโรงเรียนนะฮะตรวจสอบความพร้อมของอาคารเรียนสภาพความพร้อมของอุปกรณ์การเรียนระบบระบายน้ำรวมถึงห้องสุขาแล้วก็จัดเตรียมพื้นที่ให้มีความปลอดภัยมากที่สุดนะครับพร้อมกับจัดให้มีแผนป้องกันและการเคลื่อนย้ายในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินอีกด้วยนะครับ
อืม